ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าหูฟัง True Wireless ตอนนี้ถ้าซื้อไปใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยรุ่นไหนดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบให้ดูเลยครับ กับหูฟัง 4 รุ่นนี้เลยนี่ฮะ Nothing Ear Stick นะครับ Apple AirPods Pro 2 Sennheiser Momentum 3 True Wireless และ Huawei FreeBuds Pro 2 ครับผม ต้องบอกเลยครับว่าในคลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของเสียง ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของราคานะครับว่ารุ่นไหนมันถูกมันแพงกว่ากัน หรือว่าตัวไหนเสียงดีกว่ากัน เอาแค่ไมค์ล้วนๆเลยนะครับว่า 4 รุ่นนี้เนี่ยใช้ในสถานการณ์จริงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยฮะ ครับผมเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงจากไมค์หัวกล้องนะครับ แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูระดับเดซิเบลแล้วกันนะว่าบริเวณริมถนนที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ยมีเสียงดังรบกวนประมาณไหนนะครับ ก็จากที่เห็นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 80ถึง80 กว่าๆเดซิเบลนะครับก็เอาจริงๆแล้วก็ถือว่าเสียงค่อนข้างดังนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ นี่เลยฮะ Apple AirPods Pro 2 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เขาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในเรื่องของตัวไมโครโฟนมาด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ริมถนนที่เดิมนะครับแล้วนี่ใส่หูฟังนะครับสองข้างเลยนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงรบกวนเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาหรือเปล่านะครับ แล้วก็เสียงที่ผมพูดออกมาเนี่ยมีความคมชัดขนาดไหนนะครับ
เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวที่ 2 นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือหัวเว่ย FreeBuds Pro 2 นั่นเองนะครับที่ร่วมมือกับทางยูเวเล่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบไมค์ของเขากันดูนะครับเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เป็นเสียงหัวกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น FreeBuds Pro 2 กันครับ
แล้วตอนนี้ผมใส่หูฟัง FreeBuds Pro 2แล้วนะครับนี่สองข้างเลยครับ ตอนนี้เนี่ยครับก็ยืนอยู่ที่เดิมนะครับริมถนนแล้วก็รถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับลองฟังดูนะครับว่าเสียงที่พูดออกมาเนี่ยชัดเจนแค่ไหนนะครับเผื่อใครที่กำลังสนใจเจ้า FreeBuds 2ตัวนี้อยู่นะครับจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าไมค์ของตัวนี้เนี่ยชัดหรือเปล่านะครับ
ตัวต่อมานะครับนี่เลยครับแบรนด์ดังจากทาง Sennheiser นะครับในรุ่น Momentum 3 True Wireless นะครับแน่นอนครับเราอยู่ริมถนนเหมือนเดิมเลยไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนแต่จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าไมค์ของรุ่นนี้เนี่ยมันคมชัดหรือเปล่านะครับ
เอาละครับผมตอนนี้สวมหูฟัง Sennheiser Momentum 3 True Wireless สองข้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรถเริ่มวิ่งผ่านไปด้านหลังแล้วนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าตัดเสียงรบกวนดีไหมนะครับ เสียงพูดชัดหรือเปล่านะครับ มีอะไรเข้ามากวนไหมนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ยอดนิยมแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ลองฟังแล้วตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าตัวนี้เป็นอย่างไร
แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับหูฟัง Nothing Ear Stick นะครับ earbud สุดเทพที่เราได้ทดสอบไมค์ให้คุณผู้ชมได้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่านี่เลยฮะในเมื่อเราทดสอบไมค์แล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยมาเทียบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าไมค์จาก Nothing Ear Stick ตัวนี้เนี่ยจะคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ เมื่อเทียบกับ 3 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ
ถึงคิวของ Nothing Ear Stick แล้วนะครับ ตอนนี้สวมหูฟังสองข้างเรียบร้อยครับผม อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับ ว่าคราวที่แล้วที่ผมทดสอบเนี่ย ไมค์ของตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เสียงพูดเนี่ยชัดเจนทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มาลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าเมื่อเทียบกับ 3 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ไมค์ของตัวนี้เนี่ยจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ
ทดสอบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ True Wireless ทั้ง 4 รุ่นนะครับสำหรับใครที่ชอบรุ่นไหนนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับหลังจากที่ทำการทดสอบมาเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายเป็นรุ่นๆไปแล้วกันนะครับ อย่างตัวแรกนะครับก็คือตัว Apple AirPods Pro 2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียงพูดของผมเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยนะ แทบจะไม่มีการปรุงแต่งอะไรมากนะครับ แต่ว่า background ด้านหลังเนี่ยก็ยังตัดได้ค่อนข้างเงียบนะอาจจะมีเล็ดลอดเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับ ต่อกันที่ตัวที่ 2 นะครับสำหรับตัวนี้เลยครับ Sennheiser Momentum 3 True Wireless นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเสียงพูดของผมนะครับก็จะมีความทุ้มนิดนึงนะครับ แล้วก็ติดอุ่นหน่อยๆนะครับ ส่วนตัว background รอบข้างเนี่ยก็จะมีเข้ามาเยอะกว่าตัว AirPods Pro 2 นะครับ มาต่อที่ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Huawei FreeBuds Pro 2 นะครับ หลังจากที่ทดสอบไปนะครับต้องบอกว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เงียบเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเสียงพูดเนี่ยจะติดทุ้มนะครับ แล้วก็มีเนื้อเสียงที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ตัวนี้ และสุดท้ายนะครับกับ Nothing Ear Stick ตัวนี้นะครับ จากที่ทดสอบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองย้อนไปดูได้เลยนะว่าตัวนี้เนี่ย background ของเขานะครับตัดได้เงียบสนิทเลยนะครับ ไม่มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาเลย ก็อย่างที่ได้ทดสอบไปนะครับทั้ง 4 รุ่นเลยว่าตัวคุณภาพไมค์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมก็ลองแวะเข้ามาทดสอบที่หน้าร้านมั่นคงของเราได้นะครับผมหรือว่าใครที่สนใจจะสั่งซื้อทาง online นะครับก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ เว็บไซต์munkong online .com นะครับ Shopee มั่นคง gadget นะครับหรือจะโทรสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับที่ 020966002 นะครับผมเอาละครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผมถ้าหากชอบคลิปสไตล์การทดสอบแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าอยากให้เราเอาตัวไหนมาทำการทดสอบกันนะครับก็จะได้เอามาเป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวเอามาทำการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีนะครับแล้ววันนี้นะครับขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากชอบรุ่นไหนใน 4 ตัวนี้นะครับสามารถคลิกเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ